มิเกล อาร์เตต้ายกย่องเป๊ป กวาร์ดิโอลาว่ามีอิทธิพลต่ออาชีพโค้ชของเขาอย่างมาก มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ แสดงความเคารพต่อเป๊ป กวาร์ดิโอลาอดีต เจ้านายเก่าที่แมนซิตี้ โดยยกย่องว่ากวาร์ดิโอลามีบทบาทสำคัญอย่างมาก ต่อการหล่อหลอมเขาให้กลายเป็นผู้ฝึกสอนที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบัน จุดเริ่มต้นของมิตรภาพและความสัมพันธ์ อาร์เตต้าแขวนสตั๊ดด้วยวัยเพียง 34 ปีในปี 2016 ก่อนที่จะได้รับการทาบทามจากกวาร์ดิโอลาให้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมสตาฟโค้ชแมนซิตี้เริ่มต้นจากการทำงานในทีมทั่วไปก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นมือขวาคนสำคัญของกวาร์ดิโอลาช่วยพาทีม เรือใบสีฟ้า คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย 2017-18 2018-19 และ FA คัพ 1 สมัย 2018-19 อิทธิพลของกวาร์ดิโอลา อาร์เตต้าเผยว่ากวาร์ดิโอลาเปรียบเสมือน ปรมาจารย์ ที่ถ่ายทอดความรู้และปลูกฝังปรัชญาฟุตบอลให้กับเขาอย่างเข้มข้นเขาหลงใหลในวิธีการคิดวิธีการทำงานและสไตล์การเล่นฟุตบอลที่เน้นครองบอลและการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดของกวาร์ดิโอลา เรามีเคมีร่วมกันอย่างน่าเหลือเชื่อ อาร์เตต้ากล่าว ความหมายที่ส่งผ่านกันชัดเจน เพียงเราสบตาทราบเลยว่าใครต้องทำอะไรต่างฝ่ายต่างคิดอะไรนะตอนนั้น ประสบการณ์ล้ำค่า อาร์เตต้ายกตัวอย่างประสบการณ์ที่ประทับใจที่สุดคือช่วงเวลาที่เขาได้ร่วมงานกับกวาร์ดิโอลาในการพัฒนาระบบการเล่นใหม่ๆ มันช่างเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเมื่อได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำอะไรใหม่ๆ เขากล่าว ก้าวสู่อนาคต หลังจากสะสมประสบการณ์และความรู้จากกวาร์ดิโอลา อาร์เตต้าตัดสินใจแยกทางมา เป็นผู้จัดการทีมอาร์เซนอลในปลายปี 2019 แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย แต่ด้วยหลักฐานที่มั่นคง จากการสั่งสอนของกวาร์ดิโอลา อาร์เตต้าก็สามารถพาทีมปืนใหญ่ กลับมาสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จอีกครั้ง บทสรุป มิเกล อาร์เตต้าเปรียบเสมือนลูกศิษย์เอกของเป๊ป กวาร์ดิโอลา กวาร์ดิโอลามีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอมอาร์เตต้าให้กลายเป็นผู้ฝึกสอนที่เก่งกาจและประสบความสำเร็จจากอิทธิพล และปรัชญาฟุตบอลของกวาร์ดิโอลายังคงฝังรากลึก ในตัวอาร์เตต้าและสะท้อนให้เห็นผ่านสไตล์การเล่นของอาร์เซนอลในปัจจุบัน